สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆอภินันทนาการเราขอนำเสนอเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นมงคลบารมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เป็นเหรียญโฮโลแกรม สาม มิติ เหรียญโฮโลแกรม สาม มิตินี่คือด้านหน้าก็จะเป็นสีเงินแบบผสมรมดำนะครับ และด้านหลังนะครับ ตรงตรงขอบขอบก็จะเป็นสีเงินรมดำ แต่ตรงกลางครับจะเป็นภาพโฮโลแกรม สาม มิติ เวลาพลิกซ้ายพลิกขวา สีเหล่านี้จะเปลี่ยนเป็นรุ้งเจ็ดสีได้ทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าด้านล่างจะเริ่มด้วยสีม่วงแล้วก็สีฟ้า ด้านบนเริ่มด้วยสีเขียวกับสีขาวก้อนเมฆ แล้วตรงภาพเริ่มด้วยสีน้ำตาลองค์พระ แล้วแต่ว่าเขาจะเริ่มที่สีไหน แต่เวลาบิดซ้ายบิดขวา สีรุ้งก็จะเปลี่ยนเจ็ดสีนะครับ แต่ถ้าสีที่เริ่มไม่เหมือนกัน เวลารุ้งมันเปลี่ยนสี มันก็จะเปลี่ยนไม่เหมือนกัน อ่า มันแล้วแต่ว่าสีไหนขึ้นก่อน แต่จะเปลี่ยนเป็นรุ้งเจ็ดสีได้ ทุกอันทั้งภาพเลยนะครับ อ่า ผมให้เวลาเพื่อนๆสามวินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดเลยครับ แคปภาพได้ครับ เอาไปขยายดูเองนะครับ เพื่อนๆเอาไปขยายดูเองทีหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่จะได้เห็นรายละเอียดนะครับว่า สวยยังไงชัดยังไงนะครับ อ่า ครบห้าวิผมก็จะเลื่อนนะ อยากดูนานกดหยุดดูเอง เพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน เรียบร้อยครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ตรงนี้ต่อครับเพื่อนๆ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไปครับ อ่ะ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ให้เทียบดูกับ ขนาดของเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาท เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ว้าว เหรียญเล็กมากเลยค่ะ เหรียญรุ่นฮอลโลแกรมเล็กมากเลยเนาะ ไม่อยากจะเชื่อเลย เล็กกว่าเหรียญห้าบาทอีกอะเพื่อนๆ โอ้ my god พระเจ้า โอเคนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ล่าสุดเสร็จ มันก็จะแจ้งเตือนในกระดิ่งของเพื่อนๆใน ใน YouTube นะครับ ติ๊งๆ เป็นเลขหนึ่งที่กระดิ่งสีแดงนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดได้แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีเลยนะครับ อัปโหลดเสร็จสามทุ่มได้ดูเลยสามทุ่ม อัปโหลดเสร็จตีสองได้ดูตีสองเลย อัปโหลดเสร็จตีห้าได้ดูตีห้าเลย อัปโหลดเสร็จเก้าโมงเช้าได้ดูเก้าโมงเช้าเลยนะครับ แล้วคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเหรียญที่เก่ากว่านี้ หายากกว่านี้ โบราณกว่านี้ และราคาแพงกว่านี้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ